สวัสดีทุกคน วันนี้หนูอยากกินของอร่อยๆแบบนี้จัง หนูอยากกินบะหมี่ ได้เลยแน่นอน บะหมี่งั้นเหรอ ไม่มีปัญหา ก่อนอื่น ก็ตอกไข่ เยี่ยมมาก และต่อไปก็มาทำเบคอนกัน กลิ่นหอมจังเลย เยี่ยมมาก ทอดทุกอย่างแล้ว ทีนี้ก็มาทำสุดยอดบะหมี่กัน ดูสิ เครื่องตัดบะหมี่ออกมาได้เจ๋งแค่ไหน ใส่ลงไปในหม้อเดือดๆ นี่เบน ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้เราต้องทำอาหารนะ อย่าเล่นโทรศัพท์ โอ้จริงด้วย ส่วนฉันจะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลงไปในน้ำเดือดๆ แบบนี้แหละ กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลย ก็งั้นงั้น ส่วนฉันยังไม่พร้อมนะ ต้องราดซอสให้ทั่ว และจากนั้นก็ใส่ไข่ดาว เบคอน และก็เส้นด้วย เท่านี้ก็พร้อมแล้ว เราพร้อมแล้วล่ะกินให้อร่อยนะ โอ้ น่ากินจังเลยอะ หนูจะกินบะหมี่อันนี้ก่อน ใช่แล้ว อร่อยแล้วก็สนุบหนับ อร่อยมากๆเลย หนูชอบนะ และทีนี้ก็มาลองบะหมี่ชามนี้กัน ใช้ส้อม โอ้เบคอน อืม อร่อยจังเลย รู้อะไรไหม ไม่ใช้ส้อมดีกว่า หนูจะกินแบบนี้ ยำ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  นี่มันวิเศษไปเลย เป็นอาหารที่สุดยอดมากจนนี้ชนะ โอ้ ฉันชนะงั้นเหรอ ดีใจจังเลย อ๋อ ฉันมีเกมเจ๋งๆ นี่มันสุดยอดมาก เย้ ฉันชนะแล้ว เธอก็อยากเล่นเหมือนกันใช่ไหม ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ที่ Google Play และ Apple Store ได้ หนูอยากดื่มโค้กในครั้งนี้ ทำน้ำอัดลมให้หน่อยนะ โอ้แต่ว่าเรามีขวดแบบนั้นอยู่แล้วอะ โอ้ ฉันนึกออกแล้วล่ะ เอารังผึ้งมา ไม่ ฉันไม่ต้องการผึ้งนะ ออกไปซะ ดีจังไปแล้ว ทีนี้ก็เอาน้ำผึ้งออกมา มันเหนียวหนืดแล้วก็อร่อยมาก โอ้ น่ากินจังเลย และทีนี้ก็มาแช่แข็งขวดกัน สวยจัง เปิดฝาไม่ได้เลย โอ้ยทำไมเปิดยากขนาดนี้ โอ้เบน ช่วยหน่อยนะ แน่นอน แค่เขย่าแล้วก็นี่ โอ้ไม่นะ อย่าสาดน้ำใส่ฉัน โอ้ เทใส่แก้วสิ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็มีโค้กหนึ่งแก้วแล้ว ดีจังที่เราต้องการ หมดแล้วเหลือแค่ขวดเปล่า อย่าทำแบบนั้นอีกนะ เอาละมาลองกันได้ อ้าว โอ้โห น้ำโค้กหนึ่งแก้ว ต้องดื่มสักหน่อย อร่อยจังชอบ แล้วนี่คืออะไร เจลลี่รสโค้กงั้นเหรอ โอ้ใช่แล้ว มันคือเจลลี่จริงๆ วิเศษไปเลย เจลลี่เป็นผู้ชนะ เย้ ฉันคือผู้ชนะ ทีนี้หนูต้องการบางอย่างจากแมคโดนัลล์ รับคำท้า แล้วนายล่ะ ก็ต้องทำอยู่แล้ว รู้แล้วด้วยว่าต้องทำยังไง ขั้นแรกก็เอาเนื้อมา แล้วใช้มีดใหญ่ๆหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แต่ไม่พอ นี่สิคนละเรื่องเลย ตอนนี้ฉันมีเนื้อสับชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็จะเอาไปย่างกัน ย่างในกระทะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแสนน่ากิน อืม หอมมาก ดูสิ ของฉันเจ๋งแค่ไหน จริงด้วยกลิ่นหอมมาก และฉันก็จะเริ่มทำเหมือนกัน เอามันฝรั่งมาหั่น แล้วฉันจะทำเฟรนช์ฟราย ส่งลงไปที่หม้อทอด และจากนั้นก็เอาไปทอดได้ เยี่ยมเลย มันต้องอร่อยมากแน่ๆ และส่วนฉันจะทำแฮมเบอร์เกอร์ ใส่ผักกาดหอม เนื้อย่าง และก็ชีส และผักทุกชนิด ประกอบด้วยขนมปังอีกอันนึง มันฝรั่งของฉันสุกแล้ว เทใส่กล่อง เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยนะ เอาละเอาละเริ่มจากจานไหนดี อืม เฟรนช์ฟราย อร่อยจังเลย สุดยอดมาก และทีนี้หนูจะลองแฮมเบอร์เกอร์ โอ้เยี่ยม นี่มันอร่อยจังเลย หยุดกินไม่ได้จริงๆ แฮมเบอร์เกอร์ชนะ ฉันชนะ ฉันเก่งมาก ในครั้งนี้หนูอยากกินพิซซ่า แสนสวยเลยนะ
Mamma mia!
อ้อฉันเข้าใจแล้ว แล้วจะเริ่มจากยังไงอะ ฉันคิดว่าเอาแป้งมาแล้วกัน แล้วก็นวดด้วยไม้นวดแป้ง ฉันทำพิซซ่าแป้งบางๆ ส่วนฉันจะทำพิซซ่าจากฮัมบ้าบับบ้า เอาหมากฝรั่งมาแล้วก็รีด เห็นด้วยใช่ไหม ว่านี่คือแป้งหมากฝรั่งที่ไม่ธรรมดาเลย และต่อไปก็ใส่ซอสกัน และก็ออกมาน่ากินมากของนายล่ะ ส่วนฉันจะหั่นไส้กรอก และจากนั้นก็วางให้สวยงามบนแป้ง และต่อไปก็มาขูดชีสกัน พิซซ่าต้องมีชีสเยอะๆ เยี่ยมเลย ชีสหมดแล้ว แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันจะโรยด้วยมาร์ชเมลโล่ วางให้สวยงาม และตรงกลาง เราจะเพิ่มส้ม แบบนี้แหละสวยมาก ทีนี้ก็ลองได้แล้ว โอ้โห เป็นพิซซ่าที่สุดยอดไปเลย เริ่มจากทางไหนดีนะ เริ่มจากหน้าปกติแล้วกัน อืม มีไส้กรอกแล้วก็ชีสด้วย อร่อยมากๆ เออเยี่ยม วิเศษเลย และทีนี้หนูจะลองพิซซ่าหน้าหวานๆ กินคู่กับมาร์ชเมลโล่ โอ้โห และฐานก็เป็นหมากฝรั่ง นี่มันวิเศษมาก ถาดนี้ชนะ เย้ ฉันเก่งมาก และครั้งนี้หนูอยากกินไอศครีมแบบนี้ ได้ เดี๋ยวเราทำให้ ฉันจะทำไอศครีมจากแตงโม เพราะงั้นก็ต้องหั่นแตงโม และนี่ แล้วนายทำอะไรเนี่ย ส่วนฉันจะเอาไอติมก้อนใหญ่ๆ และนี่ ที่ฉันเอาออกมา เยี่ยมเลย ใส่ไว้ในโคนมันทั้งหวานและก็อร่อย ลองได้ ว้าว สวยจังเลย หนูเริ่มจากแตงโมก่อนแล้วกัน อืม แตงโมเย็นๆสุดยอด และนี่คือไอศครีมจริงๆ มาลองกันเถอะ โอ้โห โอ้ยแต่ว่าเย็นมาก จนฟันสั่นเลย อันนี้คือผู้ชนะ โอ้เย่ฉันชนะ สวัสดีทุกคน โอ้โห อะไรกันเนี่ย ดูสิ เธออยากสนุกมากกว่านี้ไหม เรามีเกมที่สนุกสำหรับเธอ Multi Do Sort คือสิ่งที่เธอต้องการ คลิกที่ลิงก์ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sort ได้ทั้ง Google Play และ App Store และสนุกด้วยกันนะ